สวัสดีครับ ผมเขยอีสานใต้ครับครับสำหรับมื้อนี้ผมก็อยู่ที่วัดป่าเขาพนมดงรักครับท่านผู้ชมครับมาตามต่อเลข หาเจ็ดครับท่านผู้ชมครับงวดที่ผ่านมาเมื่อกี้ครับท่านผู้ชม ปูพันไหหาเจ็ดครับท่านผู้ชมถ้าได้เบิ่งคลิปของผมนะครับ เลขกับเข่ามาตรงๆเลยครับท่านผู้ชมครับ มีท่านผู้ชมหลายท่านที่ถูกนำครับท่านผู้ชมครับ อ่ะและก็ผมก็ขออภัยนำเด้อครับที่ผมเว้าเสียงดังเนาะครับเพราะว่าตรงนี้ก็เป็นน้ำตกพอดีครับทุกๆครั้งที่มาอ่าป้าป้าลุงลุงทุกๆคนเพิ่นก็เม่นมาบอกว่าให้เว้าดังๆแด่ป้ามักครับท่านผู้ชมครับผมก็เลยเน้นดังๆได้ครับเฉพาะตรงนี้ครับท่านผู้ชมครับ ครับ เดี๋ยวผมสิพาท่านผู้ชมมาขอโชคขอลาภอีกครั้งหนึ่งครับเพราะว่า อ่าปูเพิ่นก็ให้มาหลายงวดแล้วครับ หลายงวดอีหลีครับท่านผู้ชม เดี๋ยวมาเบิ่งงวดนี้กันว่าปูเพิ่นสิให้เป็นเลขอีหยังครับ เดี๋ยว ถ้าได้เลขแล้ว ก็ลองไปเสี่ยงโชคเบิ่งครับท่านผู้ชม เดี๋ยวมาขอพร้อมๆกันครับ อันนี้สองหนึ่งห้า
บ้านเลขที่เท่านั้น
บ้านเลขที่ผมเองครับท่านผู้ชมครับ
บ้านเลขที่เฮาหนึ่ง
สองหนึ่งห้าครับ
บ้านเลขที่เฮาหาหนึ่งสองอ้อยหนึ่งหาสองอ่ะ
หนึ่งห้าสอง
อืมสองหนึ่งห้า บ้านเลขที่เขยอีสานใต้คำแก้ว มันที่แล้วเนาะที่ว่าอึ่งเขาเฮือนเนาะห้องลั่นบ้านเลยหาเจ็ด
แม่นค่ะ
ห้าเจ็ด
เออ
กับวนมาแต่เลขนี้เนาะหนึ่งกับเจ็ดกับตัวเดียวกัน ตรงๆเลย
สองหนึ่งห้าครับ
บ้านเลขที่ผมนี่แหละท่านผู้ชม นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอะระหะพุทโธนะโมพุทธายะ นาคีนาคาราโภราโภโภคาโภคะนามามิหังปสิทธิมังนะโมพุทธายะมาอุสาธุสาธุสาธุ ปู่ครับมื้อนี้ลูกหลานทุกๆคนก็มาขอโชคขอลาภคือเก่าล่ะครับ มื้อนี้ก็มาหลายคนครับท่านผู้ชมอ่าปู่ครับ ท่านผู้ชมเพิ่นก็ มาเบิ่งนำครับ ปู่ครับ อ่าหลายๆงวดที่ผ่านมาเนาะครับสิ่งใดที่ผมแล้วก็ เพื่อนๆทุกคนของผมนะครับที่มามื้อนี้ครับ ที่ล่วงเกินปู่ไปกับโปรดอภัยให้พวกผมนำเด้อครับปู่ครับพวกผมมากับมาพึ่งบารมีแล้วก็หวังว่าปู่สิเมตตาให้ตัวเลข อ่า ตามความปรารถนาของพวกผมทั้งหลายที่มามื้อนี้ครับปู่ครับ อ่าปู่ก็ให้มาหลายงวดแล้วสำหรับงวดนี้ผมก็มาขออีกครับมาขอเพื่อท่านผู้ชมนำครับปู่ครับเพื่อท่านผู้ชมท่านใดที่อ่าเขาว่าท่านได้เบิ่งคลิปเพียครับแล้วก็เขามาติดตามช่อง YouTube ของ ผมครับ ผมก็อยากให้เขาได้โชคได้ลาภนำครับปู่ครับ ขอให้ปู่ให้โชคให้ลาภแล้วก็ ให้ท่านผู้ชมทุกๆคนสมปรารถนาเด้อครับปู่ครับสาธุสาธุสาธุ
ให้ได้จับเงินแสนคือเก่าเนาะเงินแสนเงินล้านเนาะ
แม่นครับ
งวดงวดที่แล้วแต่เขาบ่อัด
งวดที่แล้วนะปู่ให้มากอะมันก็เลขอ่านหลายเนาะปู่ครับเขาก็ จ่ายแค่ บ่ถึงครึ่งครับงวดนี้ขอตรงๆอีกครับปู่ครับ
หวยวันที่
งวดของวันที่หนึ่งธันวาคมสองห้าหกสี่ครับปู่
ขอเลข
ท้ายสามตัวของเลขรัฐบาลเด้อครับ นี่แหละครับท่านผู้ชมเดี๋ยวมาขอจากเลขธูปตัวนี้กันล่ะครับ ครับเดี๋ยวรอลุ้นเลขธูปนำกันครับว่าปู่สิเมตตาให้เป็นเลขตัวใดกันครับท่านผู้ชมครับ หลายๆงวดที่ผ่านมาปู่ก็ให้เป็นเป็นปริศนาแด้และก็ตรงๆแด้ครับ เดี๋ยวมาเบิ่ง พร้อมๆกันครับเลขตัวที่หนึ่งตัวที่สองตัวที่สามครับท่านผู้ชม ครับท่านผู้ชมครับเลขธูปที่ขอจากปู่พญานาคเก้าเศียรครับ นี่ครับสำหรับเลขธูปตัวที่หนึ่งครับ ก็คือเลขเก้าครับท่านผู้ชมครับ เลขเก้าครับ เดี๋ยวรอลุ้นเลขธูปตัวที่สองตัวที่สามกันครับ ครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวมาเบอร์เลขธูปตัวที่สองครับ
ขอเอาขอได้มั้ย
เลขธูปตัวที่สองก็คือเลขหนึ่งครับ เลขหนึ่งครับท่านผู้ชม เก้าหนึ่งครับ เดี๋ยวรอลุ้นเลขธูปตัวที่สามกันเนาะครับ สาธุสาธุสาธุครับ ครับท่านผู้ชมครับเลขธูปตัวที่สามเนาะครับ ที่ผมขอจากปู่พญานาคเก้าเศียรครับท่านผู้ชมครับ ก็คือเลขแปดครับ เก้าหนึ่งแปดครับท่านผู้ชมหรือเก้าเจ็ดแปดครับ เก้าหนึ่งแปดหรือเก้าเจ็ดแปดครับท่านผู้ชมหนึ่งกับเจ็ดกับตัวเดียวกันเด้อครับ ลองพิจารณาเบิ่งครับ ปู่พญานาคเก้าเศียรก็ให้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับท่านผู้ชมครับงวดของวันที่หนึ่งธันวาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ครับ ผมก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกๆคนที่เข้ามารับชมคลิปนี้เนาะครับของผมเนาะครับโชคดีทุกๆคนครับ ได้จับเงินแสนเงินล้าน ตามที่ปรารถนาครับท่านผู้ชมครับ นี่ครับ ปู่เพิ่นก็เมตตาให้มาแล้วครับให้ลูกหลานทุกๆคนมีโชคมีลาภเด้อปู่ ครับ นี่ครับหลายๆงวดปู่เพิ่นก็เมตตาให้ตลอดครับ ท่านผู้ชม สำหรับงวดนี้ครับ
หนึ่งสองศูนย์
ก็ลองพิจารณาเบิ่งครับคลิปนี้ก็เป็นแค่ ความเชื่อส่วนบุคคลครับท่านผู้ชมครับ เก้าหนึ่งแปดครับ
เก้า
อ่า
เก้าเจ็ดแปด
หรือเก้าเจ็ดแปด
หกเจ็ดแปด
แล้วก็ หกเจ็ดแปดครับเก้ากับหกกับตัวเดียวกันครับผมก็ลืมบอกท่านผู้ชมเนาะครับ
หนึ่งกับเจ็ด
ก็ลองพิจารณาเบิ่งครับ เดี๋ยวผมสิพาท่านผู้ชมมาเบิ่งเลขเลขอ่า ถังน้ำมนต์ครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวมาเบิ่งอีกครับ
ทางน้ำมนต์นี่เมฆเบิ่งย่ำไหลออกย่ำนั้นเนาะ
แม่น อ่าแล้วแต่ตาผู้ตาเผยตามันเด้อครับท่านผู้ชมเลขถังน้ำมนต์ นี่ครับ
เห็นเป็นตัวใดครับ
เลขถังน้ำมนต์เห็นเป็น เจ็ด เห็นเลขเจ็ดครับตัวแรกครับท่านผู้ชมครับ
เลขเจ็ดบ่
แม่นครับ ตัวที่สองเห็นเป็นเลข เลขสอง
เจ็ดสองบ่
เจ็ดสองหาเลยผม
อันนี้อันนี้คือเห็นมา
แม่น
เห็นเจ็ดสองหาบ่
เจ็ดสองห้า
ครับ นี่ครับท่านผู้ชมสำหรับตัวผมเองผมเห็นเป็นเจ็ดสองหาครับ
อืม
ในในถังน้ำมนต์นี่ครับท่านผู้ชมครับก็ลองพิจารณาเบิ่งครับงวดของวันที่หนึ่งธันวาคมสองห้าหกสี่นี้ครับ กับประมาณนี้ครับสำหรับสำหรับตัวเลขที่ได้จากปู่พญานาคเก้าเศียรครับก็ขอให้ทุกๆคนโชคดีครับสมปรารถนาเด้อครับสาธุสาธุสาธุ